อากาศช่วงนี้ก็เป็นอากาศช่วงที่กำลังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็จะร้อนเดี๋ยวก็จะเย็น สับสนปนเปไปหมด ร่างกายมันปรับตัวไม่ทัน ก็เลยแพ้นู้นแพ้นี้ พอแพ้ แล้วอาการแพ้ของหลวงพ่อก็ พอแพ้มาก็หายใจไม่ออก หายใจยาก มันต้องออกแรงหายใจเพราะมันแน่นจมูกไปหมด พอออกแรงหายใจก็เลยเหนื่อย น้ำมูกก็ไหลตาก็คัน ไปอะไรต่ออะไรประดังขึ้นมาหมดเลย บอกโอ้ย พอหายหายใจแรงๆเข้า ปวดขมับอีกแล้วตอนนี้ ปวดหัวใช้แรงมาก เลยปวดหัว เอาโรคเวรโรคกรรม โรคพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า มันมีอยู่สามประเภท โรคอันหนึ่งรักษาก็หายไม่รักษาก็หาย เออก็เจ็บหัวตัวร้อนธรรมดาธรรมดานี่แหละ เป็นมาโอ้ยไม่สนใจรักษาไม่ก็หาย ไปหาหมอดูกินดูกินยาไม่ก็หาย อันนั้นก็ โรคทั่วไป อีกโรคนึง ต้องรักษาจึงหาย ถ้าไม่รักษาก็ไม่หาย อันนี้เราก็จำเป็นจะต้องรักษา อีกโรคหนึ่งรักษาก็ไม่หายไม่รักษาก็ไม่หาย มันก็เกาะกินไปเรื่อยครอบงำไปเรื่อย อันนี้เรียกว่าโรคของกรรม สงสัยไอ้โรคภูมิแพ้นี่มันจะเป็นโรคของกรรมอย่างหนึ่งไม่รู้ แต่ก่อนนี้คอยเคยไปจับใครกดน้ำก็ไม่รู้แหละ กดน้ำไม่ไม่ให้เขาหายใจให้คอ เออ เลยต้องมารับรับผลนั้นหายใจยาก หายใจแน่น โอ้ แต่ถ้าขันธ์ร่างกายของเรา ถ้าเรายอมรับมันในระดับหนึ่ง มันก็ไม่เป็นทุกข์ กับธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้ ยอมรับมันในในสภาพ ภาระภาระหะเวปัญจขันธาขันธ์ห้าเป็นภาระ ภาระที่เราอยู่กับเขาเราก็เยียวยาเข้าไปตามหน้าที่ของเราเหมือนเราอยู่ในบ้านนี่แหละ เราอยู่ในบ้านเราก็ปัดปัดเช็ดถู กันไปเป็นหน้าที่ของเราเจ้าของบ้าน พากันปัดปัดกวาดเช็ดถู เพื่อให้เป็นสะอาดสะอาดเพื่อให้เราได้อยู่ได้อย่างสะดวกสบาย ธาตุขันธ์ร่างกายเหมือนกันแหละ มันเป็นอนุเป็นอนี้มาพอดูแลเยียวยาเข้าไปดูแลเยียวยาไป เพื่อเราจะใช้มันได้สะดวกใช้มันได้สบายแต่ถึงที่สุดแล้ว มันมันเป็นเช่นนั้นเองอ่ะเราก็ต้องปล่อยวาง มันไม่มีอะไรจะฝืนความแก่ความเจ็บความตายไปได้ พอถึงที่สุดแล้วเราก็ต้องวางก็ แม้เราจะดูแลเข้ามาอย่าง อย่างปาณีตอย่างไรก็ตามแต่มันก็มีที่สิ้นสุด แต่ที่สิ้นสุดอยู่ที่ความตาย ถ้าเราระลึกได้ รู้จักปล่อยวาง เราก็ไม่ทุกข์เพราะความเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ในสิ่งที่เราไม่ปรารถนาเราไม่ต้องการ แต่เราสามารถดูแลได้เท่าไหร่เราก็ดูแลกันไป เพราะฉะนั้นการอยู่กับธาตุขันธ์ร่างกายอันนี้จึงเป็นสิ่งที่ประมาทนอนใจไม่ได้ เพราะเพราะมันมีแต่ความเสื่อมไปเสื่อมไปมันจะเสื่อมเมื่อไหร่ก็ก็มันก็ไม่ได้บอกเราล่วงหน้าซะก่อน ถ้าเราไม่ประมาทไม่นอนใจ ก่อนที่มันจะเสื่อมสิ้นไป เราก็รีบเร่งเอามาเป็นประโยชน์มาใช้ประโยชน์ซะ มาทำประโยชน์มาสร้างประโยชน์ให้ สุขกำลังความสามารถของเราเอง พอเราได้ประโยชน์จากเขาแล้วถึงเวลาเขาจะเสื่อมไป เราก็ไม่วิตกไม่กังวลหรือไม่ไม่มีข้อตำหนิติเตียนตัวเราเอง ว่าเมื่อเขายังอยู่กับเราดีๆเราก็โง่มีแต่ดูแลมีแต่เยียวยาเขาแต่ไม่ได้เอาประโยชน์จากเขาเลย อันนี้ จะไม่เป็นข้อตำหนิติเตียนตัวเราเองได้ แต่นี่เราก็เยียวยาดูแลมันไปตามหน้าที่ของเราในขณะเดียวกัน เราก็ไม่ได้ประมาทไม่ไม่นอนนอนใจ เอาเขามาเป็นเครื่องมือ ในการสร้างคุณสร้างประโยชน์ต่อตนเองขึ้นมา โดยเฉพาะการอบรมจิตอบรมใจนี่สำคัญที่สุด เพราะคนเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ก็อยู่ที่จิตดวงนี้ ถ้าจิต ไม่มีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วมันก็มีแต่ไฟไฟไฟฟ้าเอาแต่กองเพลิง เอาแต่ทองทุกกองทุกข์ เอาแต่ความเล่าร้อนทุรนทุรายมาครอบงำเราตลอดแต่ถ้ามีธรรมแล้ว มันล้วนแต่เป็นนำเอาความร่มเย็นความเบิกบานความผ่องใสมาสู่มาสู่เรา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงกล่าวไว้ว่าจิตตังตันตังสุขข้าววะหั่ง จิตที่อบรมดีแล้วย่อมนำสุขมาสู่ตน เพราะในการอบรมจิตอบรมใจนี่แหละเป็นความสำคัญอย่างยิ่งที่พวกเราชาวพุทธ ไม่ควรจะนอนใจ รีบเร่งขวนขวายในการอบรมจิตอบรมใจของตนเองเสียแต่วันนี้ อย่าไปผัดวันประกันพรุ่ง ว่าขอให้ถึงวันนั้นซะก่อนให้ถึงปีนั้นซะก่อนให้ถึงเวลานั้นซะก่อนอะไรต่ออะไร ถ้าเราไปผัดวันประกันพรุ่งอย่างนั้นเราก็ไม่ทราบว่าเราจะมีโอกาสไปถึง ถึงวันที่เราผัดว่าผัดไปหรือเปล่า เพราะความตายไม่มีเครื่องหมายบอกเหตุหรอกจะมาถึงเราในวันนี้หรือพรุ่งนี้ แต่เมื่อพญามัจจุราชคือความตายมาถึงเราหรือถึงใครก็ตาม ไม่มีใครจะไปหลีกเลี่ยงเขาได้เลยมีแต่ไปกับเขาทันที ว่าได้จึงประมาทนอนใจในชีวิตของเราเองไม่ได้ อยู่ปัจจุบันนี้เมื่อเรายังใช้เขาได้อย่างคล่องแคล่ว พามาเดินจงกรมพามานั่งภาวนา พามาอบรมจิตอบรมใจได้เราก็พาไปซะ เดินจงกรมนั่งภาวนา รักษารักษาจิตรักษาใจ ให้อยู่ในปัจจุบันเสมอ อย่าปล่อยไปเล่และเล่ร่อนเพ่นพ่านไปกับอารมณ์เรื่องราวความนึกคิดปรุงแต่งยินดียินร้าย อันนั้นมีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายเท่านั้นแหละ อยู่อยู่ปัจจุบันอยู่ด้วยความสงบนี่แหละนี่แหละเป็นสิ่งที่วิเศษ พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปลังสุขขัง ความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีถ้าเราสามารถรักษาจิตให้อยู่กับปัจจุบันเราจะสัมผัสกับความสงบได้ อันนี้แหละควรจึงเป็นสิ่งที่ควรต่อการนำไปประพฤติปฏิบัติ อบรมจิตอบรมใจของเราเองอยู่ที่ไหนก็มีพุทโธอยู่ด้วยไปที่ไหนก็มีพุทโธไปด้วยคือเอาพุทโธแนบสนิทกันอยู่กับจิตใจของเรา ให้ให้จิตมันมันผูกมัดอยู่กับพุทโธเพื่อไม่ให้ไปเล่ร่อนออกไปกับความนึกคิดปรุงแต่งไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลาย ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปเปล่าๆพี่ๆไม่มีประโยชน์ไม่มีแก่นสารสาระอะไรเลยแต่ถ้าพิจารณาทางด้านปัญญา แต่พิจารณาถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาเพื่อเราจะคลายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นลงมาได้ เพราะอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันหนักเหมือนกับเราแบกหามเนี่ย แบกหามมาเต็มเมือเต็มบ่าไหลหอบหิ้วมาพลุงพลัง มากมายไก่กองแต่สิ่งที่เราหอบหิ้วเราแบกหามเนี่ยล้วนแต่สิ่งที่ไร้สาระทั้งนั้น แต่เป็นอย่างนั้นแต่พอเรามาพิจารณา เรามามองดูเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไร้สาระเราก็สามารถปลงวางไม่ได้ อุปทานความยึดมั่นถือมั่นเหมือนกันแหละ เราพายึดมั่นถือมั่นมาหลายภพหลายชาติแล้วตั้งแต่อัตตาตัวตนนี่แหละมา ยืดจะมาแบกหามไปมา เราจะวางมันได้ก็เพราะการพิจารณาเห็นตามสภาพความเป็นจริงของมัน อนิจจังมันไม่เที่ยงหรอกมันเป็นมีแต่ความแปรเปลี่ยนไปเพราะมันทนอยู่ในสภาพเดิมของมันไม่ได้ เราจะไปบังคับบัญชาให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ได้สนไม่ใจไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับเราด้วยอ่ะมันเป็นอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้นเองนี่แหละท่านจึงเรียกว่าอนัตตานี่แหละให้เราหมั่นพิจารณาไปอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าเห็นชัดเจนว่าในความเป็นเช่นนั้นเองเราจะคลายออกคลายความอุปคลายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นออกมาได้ เราคลายอุปทานมามากเท่าไหร่เราก็เบาขึ้นเบาขึ้นจนเราปลงวางไปหมดสิ้นนั่นแหละเป็นความเบาที่สุด ไม่มีอะไรจะเบายิ่งกว่าการปลงวางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นอีกแล้วคือให้พากันน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ หารับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัจจันตุสัมภโล วินัยสตุมา เตภวัตวันตรายโย ทิติคายโยโก ภาวะอภิวานตนาเส ริสาธิจังโวยทาน
ปัจจาย
ยิโน ใจตารอยธรรม วันทันติอายุวานโน โสขัง ภารัง อายุโดภระโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด
โตตัสสะดาตเม
ทาเว โสขังโสอธิคาจติ อายุกตวันปรังวันนา โสขันจะปฏิภาณโด ดีขายโยยาสวะโหติยะถายะโทปะปัจจติติภวะตุสาปมังการังรักขันตุสาปเทวตา สามพระพุทธานุภาเวทายสดาโสติภวตุเตภวตุสาปมังการังรักขันตุสาปเทวตา สามวะธัมมานุภาเวทายสดาโสติภวตุเตภวตุสาปมังการังรักขันตุสาปเทวตา สามสังฆานุภาเวทาย สทาโสติภวันตุเต